แล้วพุทธเจ้าบอกคนเราเนี่ยมันจะมีอารมณ์อยู่4แบบ เรียกว่ารัก เกิดจากรัก เกลียดเกิดจากรัก และรักเกิดจากเกลียดและเกลียดเกิดจากเกลียด รู้จักไหมมันเป็นยังไง <laughs> รู้จัก <laughs> รักเกิดจากรักนี่เป็นยังไงนะ ถ้าคนนี้ รักคนนี้ นะ ใครมาประพฤติ ในสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจกับคนนี้ คนนี้จะรักคนโน้นทันทีเลย เพราะเรารักคนนี้เมื่อมีบุคคลที่สามมาทำสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจกับคนนี้เราจะรักบุคคลที่สามทันที แต่ถ้าเรารักคนนี้แต่ใครมาทำสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่ไม่น่าพอใจกับคนนี้เราจะเกลียดให้คนนี้ทันทีเลย <laughs> นี่ว่าเกลียดเกิดจากรัก แต่ถ้าโยมเกลียดคนนี้นะ ใครมาทำสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจคนนี้โยมจะเกลียดมันทันทีเลย โยมจะพอใจมัน นะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวงง <laughs> ถ้าเกลียดนะถ้าเกลียดนะ แล้วคนมาทำสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจคนนี้โยมจะเกลียดเขาเพราะ โยมเกลียดคนนี้แล้วคนมาทำดี เราต้องเกลียดไอ้คนนี้อย่าไปทำดีกับมันมันเลวเหลือเกินนะ ใช่ไหม แต่ถ้าโยมมาทำไม่ดีกับมันด่าว่าสาปแช่งเอาไม้ตีหัวมันโยมชอบมันไหมชอบ <laughs> เอามันหนักๆเกลียดมันนานแล้ว เนี่ย <laughs> อารมณ์สี่อย่างในนี้มีอยู่ในทุกคนเลยพุทธเจ้าบอกเว้นคนที่เข้าฌาน1 2 3 4หรือพระอรหันต์ แสดงว่าที่เหลือมีหมดเลยนะ แต่ถ้าโยมดำรงจิตอยู่ในฌานสงบนะละอกุศลทั้งหลาย จิตโยมก็จะไม่สายไปรักหรือเกลียดนะอย่างนี้ รักเกิดจากรัก เกลียดเกิดจากรัก รักเกิดจากเกลียดเกลียดเกิดจากเกลียดก็จะไม่มีนะ